มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดงานการแข่งขันกีฬาภายในพระนครเกมครั้งที่ สิบ กิจกรรมภายในงานมีการแข่งขันกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์รวมไปถึงพิธีปิดงานกีฬาอีกด้วย ก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมภายในงานกันนั้นไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันค่ะ
พร้อมด้วยทั้งกองเชียร์และขบวนพาเหรดด้วยค่ะ
ปีนี้ก็ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครก็ได้จัดกีฬามหาวิทยาลัยนะคะใช้ชื่อว่าพระนครเกมครั้งที่สิบโดยมีวัตถุประสงค์ในการแข่งขันก็เพื่อที่จะส่งเสริมความสามัคคีระหว่างนักศึกษาทั้งเก้าคณะนะคะแล้วนอกจากนั้นก็คือต้องการจะให้นักศึกษาเนี่ยได้ได้ฝึกทักษะทางด้านกีฬาเพื่อที่จะพัฒนาไปสู่ระดับเขตระดับภาคต่อไปแล้วก็ถึงระดับชาตินอกจากนี้ที่สำคัญที่สุดคือ
ขอให้ ล้อมกันเป็นวงกลมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะในสนามได้ล้อมวงกันเป็นวงกลมนะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันร้องเพลงสามัคคีชุมนุมค่ะ
ต้องการที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ
และตอนนี้ได้เวลาไปดูการแข่งขันกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์จากคณะต่างๆกันแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแข่งขันกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์นับว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยค่ะ ทุกคณะล้วนแต่งัดที่เด็ดออกมาโชว์กันเลยทีเดียว เราไปถามความรู้สึกของเพื่อนๆในแต่ละคณะกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเชียร์ลีดเดอร์คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นค่ะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนของคณะที่ได้มา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานพระนครเกมค่ะ พวกเราก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะวันนี้รู้สึกสนุกมากค่ะ สิ่งทอ strong
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมเชียร์ลีดเดอร์มาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ คอนเซปต์นะคะก็เป็นโลกแห่งอาชีพค่ะ คือการนำอาชีพทุกๆอย่างมาใส่ลงในคอนเซปต์นี้นะคะ ความรู้สึกก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ วิทยาสู้
พวกเราเป็นตัวแทนผู้นำเชียร์นะคะ จากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ คอนเซปต์ภายใต้ปีนี้นะคะก็คือโลกอาชีพค่ะ การเต้นในวันนี้เราทำสุดความสามารถค่ะ ให้กำลังใจพวกเราชาวโชติเวชด้วยนะคะ โชติเวชเฮ้
ไปปิดท้ายกับพิธีปิดการแข่งขันกีฬาพระนครเกมครั้งที่ สิบ ของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
กำลังจะเดินเข้าสู่สนามนะคะ ก็เป็นขบวนพาเหรดค่ะ เปิดขบวนด้วยนะคะป้ายงานการแข่งขันกีฬาภายในมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลพระนคร พระนครเกมครั้งที่ สิบ ค่ะ ผู้เชิญป้ายนะคะได้แก่นายกรัญยูจุนรัตน์มิสเตอร์ อาร์ เอ็ม ยู ที สองพันสิบสี่ ขบวนพาเหรดของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะ ขบวนพาเหรดจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ
การเล่นกีฬาถือว่าเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี นอกจากนี้ก็ยังสร้างความสามัคคีของรุ่นพี่รุ่นน้องและคณาจารย์ภายในคณะและมหาวิทยาลัยเดียวกันอีกด้วยค่ะ